ที่นี่หมดก่อนนะนักมวยทั้งหมดนะครับที่จะช่องเกณฑ์นี้ครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อน ถ้าแถวเลยให้เสร็จกันลูกเดี๋ยวก็ไปมัดเดี๋ยวก็ไปมัด เดี๋ยวขณะนี้ครับขณะนี้ท่าน นายกสมาคมมวย กีฬานานาชาติ ท่านอดีตสสสามารถมนูลีมได้เป็นนายกได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นพี่น้องครับก่อนอื่นครับ นี่คือโปรโมเตอร์ผู้จัดนะ สุพัฒน์ปืนรัตนามานี่นิดหนึ่งครับท่านครับรออยู่นี่ครับยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ก่อนนะ
ขอเสียงปรบมือให้ทีปังกรนะครับนายสุรพลแล้วก็ประภาพลนะครับนมัสสอน
สองแถวแบบเดิมนะนักมวยอยู่แถวล่างแถวหนึ่งครับตัวเล็กอยู่แถวล่างแถวหนึ่งครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้
โชว์ลีลา
ข้างล่างครับข้างล่างใครตัวเล็ก
ไหว้ครู
ข้างล่างนั่งลงครับ
ไทยนะครับ
ตัวใหญ่อยู่บนตัวใหญ่อยู่ใกล้ อยู่ตัวนี้ดีละดีละ ถนนมานี่ลูกมานี่ลูก
แรงเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอามวยไทยเป็นสื่อออกกำลังกายไว้นะครับ เด็กๆเล่นกันก็ไม่เจ็บตัวนะครับเล่นกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวนะ ท่านผู้เกียรติครับก่อนอื่นครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอดีตสสขวัญใจพี่น้องชาวคลองตันและกรุงเทพ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสามารถมนูลีมและทีมงานครับ เนี่ยบันทึกภาพครับ พี่หมูมาด้วยฮะหมูแข้งทองครับผุดผาดน้อวรวุฒิ พิภพลูกคลองตันอยู่ไหนครับ พิภพลูกคลองตันอยู่ไหน ปราบพิภพอยู่ไหน อยู่ไหนปราบพิภพ อยู่นี่แม่เรียกยากมากจริงๆเลยคนนี้อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
พร้อมนะครับต่อไปโรงเรียนสุดท้ายนะครับรอบชิงเลิศ
เอาละดูนะครับอ่ะโน่นด้วยนะอ่ะบันทึกภาพนะครับน้องมวยถอยมานิดนึงลูก
ได้แก่ โรงเรียนนวินราโยธินสตรีวิทยา 2นะครับเชิญรับชมนะครับ
ถอยมาทางนี้นิดนึง โอเคโอเค
พลอยชมพูอลิสลา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนับนะครับ
ชาภาธิปัญญาขวัญ
3 2 1 action ครับ
ชานะครับ ผู้ฝึกสอนนายเกียรติพัฒน์นะครับกับนายสันตินะครับ ในรหัสตบมือ3 ครั้ง
อีกครั้งนะครับอีกครั้งการผิดพลาดนะครับอีกใหม่นะอีกครั้งนะครับ3 2 1 action ครับ มองกล้องครับมองกล้อง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับความยิ่งใหญ่จะต้องเกิดขึ้น นะเหลือเวลาอีก40 นาทีมวยคู่ที่หนึ่งรู้แล้วไปนวดน้ำมันพันมือเลยนะครับนวดน้ำมันพันมือเลย อีกนิดเอาไงฮะ เดี๋ยวคอยลุกก่อนคอยก่อนลุกคอยก่อน ใช่ <laughs> ฝากพี่ผม พี่หมู เช็ดข้าวเหนียวออกด้วยข้าวเหนียวอยู่ที่คิ้วซ้ายมันก็ติดอยู่ มาจากขอนแก่นเนี่ย โหล มาแล้วพี่เข็มขัดแชมป์ด้วย เข็มขัดแชมป์รุ่นนี้นะครับรุ่น126 ปอนด์ของนานาชาตินะดูอีกทีนะเอาใหม่นะมีเข็มขัดละ เอาอีกทีนะครับนับ3 2 1มองกล้องครับ action เอาการผิดพลาดอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง3 2 1 action ครับ smile smile ยิ้มหน่อย เจอกันนะครับอีก40 นาทีมวยคู่ที่หนึ่งนวดน้ำมันพันมือเลย1 2 3นวดน้ำมันพันมือเลยครับ มวยคู่ที่หนึ่งนะครับ น้องออมจันเจ้างามตาเก่นทับทิม ขวัญข้าวอเล็ก โทรตามอเล็กด้วยครับใครอยู่ใกล้อเล็กนะ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสุภาพสตรี ท่านสุภาพบุรุษ หากว่าคู่เอกนำรายการวันนี้ วางเอาครับฝรั่งหัวใจอีสานครับและพูดลาวอย่างเดียวครับ นี่ก็คือมาริไฮนักชกจากลักเซมเบิร์ก ชิงเข็มขัดว่างรุ่นเฟเธอร์เวทนะของสมาคม กีฬามวยไทยนานาชาติวันนี้ ดวลกับปลายฟ้าสอนพิยา ซึ่งเคยใช้บริการมาแล้วที่ช่อง 8 แล้วก็รู้ผลแล้วว่า ปลายฟ้าเป็นฝ่ายแพ้คะแนน และวันนี้ ใครเคยดูหนังจีนครับ10 วันก็ไม่แก้แค้นก็จะไม่หาย วันนี้ได้ชมแน่นอน และก่อนที่ท่านจะชมมวยท่านผู้มีเกียรติครับ เราได้ขึ้นชื่อว่าพระสนิกรไทยที่อาศัยพระบรมโพธิสมภารทั้งสองพระองค์ท่าน เราต้องแสดงออกถึงความจงรักภักดี กับบทเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยได้รับความขอบคุณจากนักดนตรีเราพร้อมและยืนตรงครับพี่น้องครับยืนตรงครับ พร้อมเชิญครับเป่าเลยครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระวรกายแข็งแรงและเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทีมงานของสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติ ขอเดชะ ท่านผู้เกียรติครับ มวยคู่แรกวันนี้ 55 กิโลกรัม ระหว่างนักชกมุมแดงครับ นักสู้คนสวยครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องออม SBK มวยไทย สาวไทยนะครับคู่แรก มุมน้ำเงินครับ จันเจ้าจิตสารยา 5 ยก 2 พัก 2ครับ5 ยก 2 พัก 2กรรมการหญิงครับวันนี้เป็นอดีตนักชกมดงามศิษย์ครูแดงณพัฒมนสิริมาศครับ เชิญชมครับ ตีกลองครับ
ครับวันนี้เปิดออเดิร์ฟด้วยมวยใหม่ๆครับใหม่ๆเลย แต่เดี๋ยวดูตั้งแต่คู่2เป็นต้นไปนี่จะเป็นมวยที่แบบระดับประเทศทั้งคู่เลยนะครับ ระดับประเทศทั้งนั้นเลย วันนี้มีการชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์นานาชาติในรุ่น 126 ปอนด์เราเอาของดีมาให้ท่านดูนะครับค่าตัวคู่นี้ต่อยช่อง 8 คนละ 30,000 นะครับ วันนี้นายกของเราท่านสามารถมาลุยจ่ายครับ คู่นี้ 30,000 ถ้วนๆเลยครับ คนละนะครับ
คู่นี้หลังจากไหว้ครูเสร็จไปแล้วครับ เรามาดูศาสตร์และศิลป์สุพัฒน์
แล้วทีนี้ก็ชนะ
เลาหะเกรียงศักดิ์
วันชนะ
และท่านสุวิทย์เลิศธนากุลวัฒน์ครับ
ไม่ยากไม่มาก
เรียนเชิญครับท่านสุพัฒน์เลาหะเกรียงศักดิ์ครับ
เขียนชื่อ
นะท่านสุพัฒน์เลาหะเพียงศักดิ์ครับกราบเรียนเชิญท่านนะสองท่านกับคุณสุวิทย์เลิศธนากุลวัฒน์ครับให้เกียรติท้องมาเลยครับ
เป็นมวยผู้ชาย
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
ผู้ชาย4คู่นะครับ
คอยสักครู่นะครับเดี๋ยวนะ
ดูให้ดีนะ4คู่นะครับนักกีฬาทุกคน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
สองคนนี้
ท่านสุพัฒน์เลาหะเพียงศักดิ์ครับ
มีเทคนิคจะบอก
และติดตามด้วยท่านสุวิทย์เลิศธนากุลวัฒน์ด้วยนะต้องรู้หน้าที่ครับเชิญครับ นี่นะครับเป็นทีมงานของสมาคมด้วย บันทึกภาพนิดนึงครับ มองกล้องครับ กรรมการงดงามด้วยครับ
เบนจามินเองแอบให้ใครวางยาป่ะเนี่ยแสดงว่า
ขอบคุณครับปรบมือดังๆให้กับดรใจพระอีกท่านหนึ่งครับดรน็อตเรานะฮะ
เดี๋ยว
หลังไม่จะบ้านเดินหน้าในอย่างเดียวครับหาความสุขบนเวทีครับ
คณะกรรมการ3คนจะดูร่วมกัน เพื่อความเป็นธรรมของทุกคน
ยก ที่หนึ่งของคู่ปฐมฤกษ์คือที่สองครับ ขวาต่อขวากาดซ้ายออกยังไม่บอกอาวุธว่าจะออกอันไหนก่อน ต่อหน้าท่านนายกเรานะนายกมาศเรายังอยู่นะท่านสามารถมโนเรนนี่ ดูให้มีความสุขพี่น้องครับยืนใกล้ๆ5 ยก แค่จดแค่จ้องมองกันเหมือนปลากัดจัดให้ชกไปจะมาเต้นเป็นหน้าที่ของกรรมการงดงามบนเวทีครับ ยืนใกล้ๆออกแรงๆออกเน้นๆออกเนื้อๆให้ท่านผู้ชมนั้นมีความสุข ในรอบทศวรรษไม่เคยมีมาก่อนครับหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจัดมวยหญิงครับ ออกเลนๆออกเร็วๆครับหัวหน้าคณะย้ำนักมวยตัวเองนะ5 ยก 2 พัก 2ตามกฎ